ไม่แตกไม่แตกจะแตกแล้ว โอ๊ย ระเบิด เอาเลย เอาเลย ขอให้ไม่มีทางรอด สายตา ขอบ ไปลอยน้ำ แตกจะละ แตก เฮ้ยเหี้ย ดาวดาวอ้าวได้ช็อตหนึ่งแล้วชุบยายชุบยายด่วนเลยอ่ะเค้นเหลือง แตกแตกแตกอ้าวแต่เอ้ยอีกตัวนึง แต่ว่ามันแตกแล้วอ่ะแต่ว่าอีกตัวนึงมันยังไม่แตก อยู่บนเค้นเหลือง